<coughs> สวัสดีครับ ว่างก็เที่ยว Channel นะครับ ปู่ส้มเราเตรียมการนะครับ รับแขกอาคันตุกะในวันศุกร์นะครับ ในวันศุกร์ ก็สถานที่ที่จะไปต่อก็ยังไม่ทราบอันที่เตรียมการนะครับ เอาผ้าห่มมุ้งหมอน อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ออกตากอันนี้เป็นด้านในนะครับ เบาะนั่งได้นอนได้ของ <coughs> ปู่ส้มเรา awning พร้อมครับผม สะดวกสบายครับ ถ้าใครคิดที่จะทำรถ camper van นี่นำแนะนำนะครับ ผมว่าแบบนี้โอเคอยู่นะ แต่ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น นี่ครับวันนี้เตรียมการเอาของออกตากหมดเลยครับผม รถกี่คันกี่คันก็ อันนี้น้ำเข้าไปในห้องผู้ห้องคนห้องผู้โดยสาร ก็ออกตากแดดหน่อยครับ ตอนนี้แดดยังดีครับ ตากไปเรื่อยๆ จนฝ่าแดดจะหมดครับปู่ฮีโร่เราแบตเสื่อมนะครับ แบตเสื่อม สอง แอล Turbo ครับรถเก่าเล้าใจครับ สอง แอล Turbo ใส่เกียร์โฟร์ไต่เนินสบายๆครับ ใครที่คิดจะเอารถตู้ขึ้นเขานะฮะ แนะนำเลย ใส่เกียร์โฟร์ขึ้นเขาได้แน่นอน มันจะมีเกียร์แยกของเกียร์โฟร์เป็น four low กับ four high ครับ ถ้า four low เนี่ยอัตราทดมันสูงมากนะ เวลาขึ้นเนินนี่แทบจะไม่ต้องเร่งเครื่องเลย ใส่เกียร์มือเกียร์หนึ่งสามารถสตาร์ทเครื่องให้ติดได้ โดยที่เครื่องไม่ดับ รถไม่กระโดด ดีครับ เห็นว่าดีจริงมาบอกต่อนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ ให้คำแนะนำได้ครับ เกียร์ลูกก็หมื่นบาท ไม่เท่าไหร่หรอกครับ พอได้อยู่ กับการที่ไปปีนเขาเราไม่ไหว คุ้มกว่านะครับ สวัสดีครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ